พี่น้องอย่าลืมนะถ้าพวกนี้เป็นศาสนาจริงแล้วผมบอกไม่ใช่เนี่ยผมตกมุรตัดนะ ถูกปะนบีทำไว้แล้วมึงมาพูดงี้ได้ไงผมตกมุรตัดสถานเดียวนะผมไปอยู่ในสถานะขายก๋วยเตี๋ยวมีลายเงินรอบผมก็ได้ขึ้นสวรรค์ผมไม่ต้องมานั่งเสี่ยง วันนี้ขอเตือนท่านพี่น้องที่จะไปร่วมอะไรก็แล้วแต่ต้องดูด้วยมันใช่ไหม มันใช่ไม่ใช่ เฮ้ยอย่าว่ากันมันต้องพูด มันต้องพูด ที่บ้านเราทำ เอานะ ที่บ้านเราบอกว่าเฮ้ยพวกมึงน่ะไม่เอามัซฮับ กูนี่มัซฮับอิหมัมชาฟีอีรอฮิมะฮุลลอฮ์นี่กูพวกกูเนี่ยไปดูเมาลิด บัดดันยี นิสฟูชะบาน นิสฟูเสาเอกเสาโท เสาเอกเสาโท อ้าวขันหมากเอกขันหมากโท ขันหมากเอก ขันหมากโท อะไรเดียไอ อะไรนะ น้ำคุตบะ เคยเห็นบ้านน้ำคุตบะไหม น้ำคุตบะ น้ำบะรอดอ น้ำบะรอดอโอ้โห บะรอดอ นิสฟูชะบานไปแล้วมีอะไรอีกแม่ผมจดมา น้ำซอฟัด น้ำซอฟัด อิซีกุโบ อิซีกุโบเฝ้ากุโบ เฝ้ากุโบ อ้าวทำบุญ3 วัน 7 วัน3 วัน 7 วัน3 วัน 7 วัน40 วัน100 วันมีอีกบารณาเลย ส่งรั้ว ส่งรั้วส่งวิญญาณส่งรั้ว ส่งรั้ว พี่น้องครับ เมาลิดเนี่ย พวกนี้ไม่รู้จัก เมาลิดเริ่มทำประมาณ330ฮิจเราะห์ศักราช มัซฮับสุดท้ายตาย241เมาลิด เริ่มทำปีแรก ในตระกูลในอะไรนะกษัตริย์ฟาติมีประมาณฮิจเราะห์ศักราชที่300กว่า พวกนี้รู้จักไหมนบีบอกว่าชัรรุลอุมูริมุฮดะซาตุฮาถือว่าเป็นความชั่วสุดๆไอ้สิ่งที่เกิดขึ้นใหม่ๆในศาสนาเนี่ยไอ้ที่ไม่ใช่ศาสนามันเป็นศาสนานี่มันชั่ว ใครว่า เมาลิด บัรดันยีเดี๋ยวผมบอกก่อนนะบัรดันยีนั่นมี2เวอร์ชันหนังสือ เวอร์ชันอามีนตะดะกูรีจีรอนิมบิดีซาลามีมาซาตะดัมอันยารอมิมมุกละติมบิดามี เมาลายะศ็อลลิวะซัลลิมดาอิมันอับดา อะลาฮะบีบิกะคอยริลคอลกิกุลลิฮิมีใช่ป่ะนี่เวอร์ชั่นของมูฮัมหมัดอัลบูซีรีคนคนนี้เกิดฮิจเราะห์ศักราชที่608ตาย696เกิด608ไอคนที่แต่งอามีนตะดักกูรีจีเนี่ย พี่น้องว่าเป็นศาสนาไหมตอบ เป็นไม่เป็น และอิหมัมบ้านเราขนีบอยู่นั่นมึงไม่อ่านนะมึง ขนีบจะไปไหนมึงไม่ได้นะไอ้พวกนี้คณะใหม่ไอ้พวกนี้ไม่เอามัซฮับถามเลยอิหมัมชาฟีอีรู้เรื่องไหม อิหมัมชาฟีอีเนี่ยตายฮิจเราะห์ศักราชที่204เอาใครที่สังกัดมัซฮับดูไว้อิหมัมชาฟีอีตาย204ไอ้คนแต่งอามีนตะดักกูรีจีเกิด608อิหมัมชาฟีอีรู้เรื่องไหม เวอร์ชั่น2ในหนังสือบัรซันยีจะมี2เวอร์ชั่น เวอร์ชั่นที่2นี่คนแต่งชื่อ ยะฟัรบินฮัสซันบินอับดุลกะรีมอัลบัรซันยีอัลฮุซัยนี เป็นคนอยู่เมืองมะดีนะตุลมุนาวะเราะห์เป็นคนซาอุดี ถ้าจะแยกประเทศนะคนซาอุดี ยานบีสลามอะลัยกะยารอซูลสลามอะลัยกะยานบีสลามอะลัยกะศอลาวาตุลลอฮ์อะลัยกะ อัชรอกลบดรุนอะลัยนาฟักตาฟัตมินฮุลบูดูรูมิสลาฮุสนิกะมา รอไอนากัตตุยาวะจฮัสสุรูรียานบีสลามคนคนนี้คนแต่งเกิดฮิจเราะห์ศักราชที่1177 1177บ้านเราไม่ได้นะมึงออกลูกมามึงต้องขึ้นเปนะต้องเอาหนังสือบัรซันยีแล้วมายืนกันอัชรอกลบาดารุนนบีรู้เรื่องไหม ตอบ ซอฮาบะห์รู้เรื่องไหม ตาบีรู้เรื่องไหม ตาบีรู้เรื่องไหม อิหม่ามมัซฮับทั้งสี่รู้เรื่องไหม อินนาลิลลาฮ์วะอินนาอิลัยฮิรอญิอูนพอเข้าใจยังวันนี้แฉหมดเปลือกเลย ใครยังไปอ่านอยู่แล้วบอกว่าเป็นศาสนานี่เช็คกะลิมอนะ ผมชัดไหมเนี่ย ผมพูดชัดไหมเนี่ยท่านบอกเฮ้ยมันเป็นศาสนาหนึ่งงั้นนบีบอกว่าชัรรัลอุมูริมุฮดะซาตุฮาถือว่าเป็นความเลวที่สุดสำหรับสิ่งที่เกิดขึ้นใหม่ๆเกี่ยวกับเรื่องของศาสนา ทำไมล่ะผมถึงต่อต้าน ทำไมผมถึงต้องมายืนตรงนี้มึงชอบไปว่าเขา มึงชอบไปว่าเขา เสาเอกเสาโท ไอ้ถนนเนี่ยนะเลยศรีนครินทร์เขาเรียกอะไรเทพรักษ์ หลักฐานจากเทพรักษ์ บ้านเรานี่จะสอนหนังสือจะอะไรนะจะตั้งโรงเรียนจะตั้งสุเหร่าอัลลอฮ์ ขึ้นเสาเอกเสาโท ให้ แล้วมันจะมีบารอกะอะไร จะสอนศาสนาตามนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมจะเรียนกุรอานพอเริ่มสร้างโรงเรียนขึ้นเสาเอกเสาโทไปเอาอะไรวะไปเอาสูตรของยะฟัดคนเนี้ยบัรดันดี ยานบี ยืนกำไอ้นี่กันยานบี สลามอะลัยกาแล้วก็เอาเสาเตรียมนี่แล้วก็พอไปเทียบเปรียบเทียบไปเปรียบเทียบมาการขึ้นเสาเอกเสาโทเป็นของพราหมณ์กลุ่มของเทพารักษ์ ซึ่ง คนต่างศาสนิกนะเราไม่ได้ไปประณามความเชื่อเขานะเขาเชื่ออย่างนั้น สมัยก่อนเวลาจะสร้างบ้าน เขาไม่มีปูนเขาต้องไปตัดได้ ไม้ในป่า เขาเชื่อว่า เทพรักษ์เป็นเทวดาเทพรักษ์เนี่ยเขาเฝ้าป่าอยู่ การไปตัดเข้ามาก็ต้องขอเข้ามา เข้าใจยังก็เวลาจะขึ้นเสาเอกเสาโทไปเอาไม้เข้ามาเนี่ยก็จะวางหัวหมู ใช่ไหมหัวหมูอะไรอะไรเส้นไหว้ของเราเปลี่ยนจากหัวหมูเป็นข้าวเหนียวเหลือง เปลี่ยนจากวานทวาจากจวานเทสุปาโนเขาก็สวดใช่ไหมของเรายานาบีใส่เวอร์ชั่นอาหรับเข้าไป ยานาบี สลามทำไมทำไม่ได้เนาะเดี๋ยวมึงจะมีอันเป็นไปอย่างนู้นอย่างนี้นี่อะไร ทำไมต้องแฉอย่างนี้ก็นี่มันเป็นเรื่องจริงผมนึงบอกวันนี้จะใครเรียนวันนี้แล้วยังกลับไปทำอีกก็วัดสลามูบินคอยรีตัวใครตัวมันเถอะ พี่น้องอย่าลืมนะถ้าพวกนี้เป็นศาสนาจริงแล้วผมบอกไม่ใช่เนี่ยผมตกมุรตัดนะ ถูกปะนบีทำไว้แล้วมึงมาพูดนี้ได้ไงผมตกมุรตัดสถานเดียวนะผมไปอยู่ในสถานะขายก๋วยเตี๋ยวมีลายเงินรอบผมก็ได้ขึ้นสวรรค์ผมไม่ต้องมานั่งเสี่ยง วันนี้ขอเตือนท่านพี่น้องที่จะไปร่วมอะไรก็แล้วแต่ต้องดูด้วยมันใช่ไหม มันใช่ไม่ใช่ เฮ้ยอย่าว่ากันมันต้องพูด มันต้องพูด แล้วไปดูขันเอกขันหมากโทอัลลอฮ์ของพราหมณ์ ยิ่ง3 วัน 7 วันหลักฐานมีไหมมีที่วัด อย่าไปร่วมนะ3 วัน 7 วันเวลาเขาทำบุญงอนคืนเวลามีใครตายเนี่ยอย่าไปร่วมนะ เท่ากับไปสนับสนุนเขานะ อิซีกุโบ เฝ้ากุโบน้ำตบปัดอัลลอฮ์น้ำบรดอเดี๋ยวผมจะพูดวันพุธ ไลฟ์สดเนี่ย ที่ว่าน้ำดอมีไหมผมจะพูดในวันพุธไลฟ์สด ของมูลนิธิพี่น้องครับ ถาม อิหม่ามฮานาฟีเขาสังกัดมัซฮับไหนเนี่ย มัซฮับแรกเลย เวลามีปัญหาเขาจะกลับไปหา กุรอานอิหม่ามมาลิกีเวลามีปัญหาเขาจะกลับไปหาอัลกุรอานหะดีษเหมือนกันหมดเลยพี่น้องครับแต่อาจจะมีขัดแย้งบางประเด็นเพราะเขาไม่ได้อยู่ที่เดียวกันครูอาจจะสอนเรื่องนี้แต่หลักฐานอีกบทหนึ่งก็ยังไม่มาไม่ได้รู้หลักฐานตรงนี้ไอ้นั่นรู้หลักฐานตรงนี้แต่ไม่รู้หลักฐานตรงนั้นนั่นวัลลอฮุอาลัมเรื่องเขาแต่วันนี้เรารู้หลักฐานที่มาที่ไปแล้วเรายังจะตะแบงว่าเฮ้ย เขาก็อุลามะนะกูจะกินกบมากูจะตามอิหม่ามมาลิกีอ่ะ มันก็ไม่ใช่เพราะหลักฐานวันนี้รู้แล้ว คิดว่าพี่น้องครับวันนี้4 ทุ่มกว่าละ พอประมาณ เข้าใจไหม เข้าใจนะครับ เข้าใจนะเพราะพิธีต่างๆอีซุงอีซีกุโบอะไรต่างๆนานาในบ้านเราผลิตนั่นเองยังมีทำบุญประเทศอีกทำบุญประเทศนี่ในประเทศไทยเรา มานั่งทำบุญกันอีกไม่มี กลับไปสู่กุรอานและก็หะดีษและความเข้าใจของเหล่าบรรดาซอฮาบะห์เรื่องทั้งหมดถ้าพี่น้องครับมีพี่น้องญาติพี่น้องทำอยู่เตือนเขาแล้วก็ไม่ต้องไปร่วมเตือนได้เตือนเตือนไม่ได้ก็ขอดุอาให้เขาเรามีหน้าที่แค่นี้มากไปกว่านี้ไม่ได้ถ้าไม่ใช่ลูกหลานเราถ้าลูกหลานเราเราบังคับได้มึงอย่าไปร่วมนะมึงไม่เอานะก็คิดว่าพี่น้องคงจะเข้าใจอินชาอัลลอฮ์